ยินดีด้วย คุณเพิ่งเดินมาชนกับไอ้พวกสองหน้า หรือกำแพงชั้นเดียวประจำระบบไอน้ำ นั่นคือ Check Valve วาล์วกันกลับ ในโลกของการเมืองและทุนนิยม ไอ้ตัวนี้คือตัวแทนของพวกรับเข้าแต่ไม่จ่ายออก หรือพวกที่บอกว่า ทางใครทางมัน แต่มึงห้ามถอยหลังกลับมาทับที่กู มันคือกลไกที่สร้างมาเพื่อป้องกันไม่ให้อำนาจมันไหลย้อนกลับไปทำลายแหล่งกำเนิด Check Valve คือทิศทางเดียวเพื่อความอยู่รอดของกู ดูในรูปสิครับ มันจะแปะอยู่เหนือปั๊มน้ำมันทุกตัว ทั้ง main และ standby หน้าที่ของมันโคตรจะเห็นแก่ตัว ให้น้ำมันไหลขึ้นไปข้างบนได้ แต่ห้ามมึงไหลย้อนกลับลงมาหาปั๊มเด็ดขาด ไอ้พวกสองหน้ามันมีกลไกการกั้นท่าแบบดิบๆมา จะเล่าให้ฟัง 1. ยอมสยบต่อผู้มีอำนาจ pressure เมื่อปั๊มตัวล่างทำงานและมีแรงดัน เงิน มากพอ ไอ้ check valve จะยอมเผยอหน้าเปิดทางให้ เชิญครับเจ้านาย ไหลไปทางที่ควรไปเลยครับ 2. ปิดประตูใส่หน้าคนล้ม แต่เมื่อไหร่ที่ปั๊มตัวนั้นหยุดทำงาน หรือแรงดันตก หมดอำนาจ ไอ้ check valve จะรีบปิดประตูกระแทกหน้าปัง ทันที เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมันจากส่วนบนที่ปั๊มตัวอื่นอัดฉีดอยู่ ไหลย้อนกลับลงมาหมุนปั๊มที่ตายแล้วให้หมุนย้อนศรจนพังพินาศ 3. รักษาระดับผลประโยชน์ มันทำหน้าที่รักษาแรงดันส่วนกลาง ไม่ให้รั่วไหลลงแต่ในบ่อ reservoir ผ่านปั๊มที่ไม่ได้ทำงาน เหมือนการกักตุนงบประมาณไว้ให้พรรคพวกตัวเองใช้เท่านั้น คนนอกไม่มีสิทธิ์ได้แตะ ไอ้พวกสองหน้าก็เหมือนข้าราชการสายประจบและระบบเส้นสายนั่นละพวกหน้าไวหลังหลอก อยู่ต่อหน้าปั๊มที่กำลังรุ่ง main ปั๊ม มันก็ยอมเปิดทางให้ทุกอย่างดูราบรื่น แต่พอลับหลังหรือปั๊มนั้นหมดวาสนา มันก็ปิดตายใส่ ไม่รู้จัก ไม่เคยเห็นหน้า ไม่ยอมให้ทรัพยากรไหลกลับไปช่วยเหลือ พวกนโยบายทางเดียว เหมือนนโยบายรัฐที่บอกว่าเราจะก้าวไปข้างหน้า คือมึงต้องจ่าย ภาษี แรงดัน เข้าไปในระบบอย่างเดียว แต่ห้ามถามหาเงินทอนหรือผลประโยชน์ย้อนกลับ เพราะมี check valve กั้นไว้หมดแล้ว พวกผู้รักษาเสถียรภาพแบบจอมปลอม ระบบบอกว่ามี check valve ไว้เพื่อความปลอดภัย แต่จริง ๆ คือการสร้างกำแพงชนชั้น ไม่ให้ทรัพยากรจากจุดที่สูงกว่า ไหลไปจุนเจือจุดที่ต่ำกว่านั่นเอง ความบรรลัยจะเกิดเมื่อ check valve ค้าง stuck ถ้าค้างเปิด เมื่อปั๊มตัวหนึ่งหยุดทำงาน น้ำมันจากปั๊มตัวที่เหลือจะไหลย้อนกลับมาที่ตัวมัน แทนที่จะไปเลี้ยงแบริ่งหรือ governor สุดท้ายเครื่องจะทริปเพราะแรงดันตก เหมือนงบประมาณที่รั่วไหลไปกับโปรเจกต์ผี ถ้าค้างปิด ต่อให้ปั๊มมึงจะดีแค่ไหน มีแรงดันมหาศาลเท่าไหร่ แต่น้ำมันก็ไปไม่ถึงดวงดาว เพราะไอ้ check valve มันไม่ยอมเปิดรับ เหมือนส่งเรื่องไปที่อำเภอแล้วเรื่องเงียบหายเข้ากลีบเมฆคำแนะนำจากไอนะมึง ตรวจเช็คไอ้พวกสองหน้านี้ให้ดี ฟังเสียงมันเวลาเครื่องหยุดเดิน ครั้ง test ถ้ามันปิดไม่สนิท หรือมันไม่ยอมอ้าปากรับแขก เตรียมตัวรับแรงกระแทกจากความไร้เสถียรภาพได้เลย